เพื่อนๆครับก็วันนี้ก็คือเอ่อพามาชมไข่ปลาไหลหลังจากไม่ได้กลับบ้าน คือกลับมาครับ แต่ว่าส่วนใหญ่จะกลับมาตอนช่วงกลางคืนกลางคืนนะครับพอกลับมาตอนกลางคืนก็เลยทำให้ เอ่อไม่มีเวลาที่จะสามารถมาถ่ายคลิปอัดคลิปได้ แล้วก็ออกไปแต่เช้าครับแสงไม่พอนะครับ บางวันก็ออกไปประมาณตีสี่นะครับออกไปทำธุระไปทำงานนะครับ ก็เลยไม่มีเวลาที่จะอัดคลิป แต่วันนี้เอ่อว่างนะครับ ว่างจากภารกิจก็เลยมาอัดคลิปนะครับ ก็มาอัปเดตนะครับบ่อปลาไหลของเรา ซึ่งวันนี้ครับจะ เอ่อมีการตัก ไข่ปลาไหลไปอนุบาลด้วยนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ฝนเริ่มลงปุ๊บพอเริ่มลงเนี่ยไข่ปลาไหลเขาก็จะ เอ่อปลาไหลเขาจะเริ่มออกไข่นะครับ ตามธรรมชาติของเขานะครับนี่นะครับ เพื่อนๆจะสังเกตว่าผมก็จะเลี้ยงปลาไหลแบบเลียนแบบธรรมชาติให้ได้เยอะที่สุดในลักษณะของน้ำดินแล้วก็วัชพืชต่างๆนะครับ เพื่อนๆจะสังเกตว่าพอเราเลี้ยงแบบธรรมชาติน้ำเขาใสมากเห็นไหมครับ น้ำใสมันก็ทำให้พวกปลาไหลนะครับ สุขภาพดีนะครับ เป็นธรรมชาติอยู่แล้ว ถ้าน้ำมันไม่ดีอย่างเงี้ยครับ น้ำไม่ดีก็ทำให้ เขาป่วยครับ แต่อันเนี้ยเราไม่ต้องถ่ายน้ำถ่ายอะไร เพราะเพื่อนๆจะรู้ว่าถ้าการถ่ายน้ำที่มีดินเนี่ยมันจะยาก ยิ่งมีไม้น้ำแบบนี้ด้วย ซึ่งเราก็ไม่แทบจะไม่ได้ถ่ายเลยครับ อันนี้ครับ เดี๋ยวเราจะมาตักบ่อปลาดอกตักไข่ปลาไหลที่ ที่บ่อนี้นะครับเพื่อนๆนี่บ่อนี้เนี่ยเนี่ยอันนี้นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวรอพี่ชายก่อนนะครับ เพราะว่าคนเดียวถ่ายด้วยตักด้วยมันจะลำบากนะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาตักไข่ปลาไหลกันครับ ครับเพื่อนๆเดี๋ยวเรานะครับ วันนี้เราจะมาเก็บไข่ปลาไหลกันนะครับโดยอันดับแรกเราก็ค่อยๆเปิดนะครับ แล้วเราก็เตรียมภาชนะแบบนี้นะครับนี่ เราเตรียมภาชนะแบบนี้ปุ๊บเราก็จะเจอวอร์ดปลาไหลเห็นไหมครับ เราก็เอา ตะพีตักแกงเรานะครับค่อยๆช้อนฟองปลาไหล ซึ่งมันจะเต็มไปด้วยไข่นะครับ นี่ นะอ่ะเดี๋ยวเราแบบนี้ สีแดงๆน้ำตาลนั่นคือไข่ปลาไหลนะครับเพื่อนๆนี่นะครับอ่าค่อยๆช้อนเดี๋ยวเดี๋ยวเขาดูหน่อยเขาดูหน่อย นี่ครับ อาจจะมองยากนิดนึงเห็นไหมครับสีน้ำตาลอ่ะโอเคครับ นี่วันนี้เราได้หนึ่งวอร์ดนะครับสำหรับวันนี้ทีนี้เราไปดูกันครับว่า เราได้ไข่ปลาไหลแล้วแล้วเราไปทำอะไรต่อนะครับ ไปกันครับ ครับก็คือไข่ปลาไหลที่เราช้อนมาเมื่อสักครู่นะครับ ถ้าเพื่อนๆสังเกตเห็นไหมครับนี่ ผมพยายามจะซูมแต่ว่าไม่อยากให้ ให้มันภาพมันเบลอนะครับ พยายามจะให้เห็นชัดๆไข่ปลาไหลมันก็ลักษณะเหมือน เอ่อเมล็ดสาคูเม็ดเล็กนะครับ แต่อันนี้น่าจะไข่มาประมาณสองวันแล้ว เพราะว่า เขาเริ่มเป็นสีน้ำตาลเริ่มเป็นตัวอ่อนแล้วนะครับ แต่ไม่มีเวลาที่จะจะมาดูนะครับเพื่อนๆนี่เดี๋ยวเราก็จะมาล้างทำความสะอาดนะครับเพื่อนๆนี้เราก็เริ่มคัดแยกทำความสะอาดนะครับ ระหว่างไข่กับสิ่งสกปรกนะครับ เราก็ค่อยๆตัก แล้วก็คัดแยกไข่โดยใช้ กระชอนนะครับ นี่วันนี้มีมีคนช่วยนะครับ เพราะว่าถ่ายด้วยทำด้วยมันไม่ถนัดก็เลย ให้ทำให้นะครับ นี่นะครับ ตัวนี้อาจจะไข่น้อยเพราะว่าเมื่อวันก่อนนะครับ เราตักไปแล้วหนึ่งครั้งนะครับ แต่เขาอาจจะไข่ไม่หมดนะครับ พอไข่ไม่หมดเสร็จปุ๊บเขาก็ไข่ต่อนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวอาจจะค่อยๆเขี่ยสิ่ง สกปรกออกนะครับนี้ครับเราก็ทำความสะอาดนะครับทำแบบเบามือนะครับเพื่อนๆเครื่องฟักไข่แบบ handmade แบบ D.I.Y. ของเรานะครับเราก็เอาไข่ปลาไหลตรงนี้ครับใส่ไปในกระบอกน้ำวนนะครับใส่เลยอันนี้ครับ น้ำตรงนี้เห็นไหมครับว่ามันจะมีการวนของน้ำแบบเบาอยู่เพราะว่าเราตั้งน้ำให้มันมีการวนนะครับดูนะครับเห็นไหมครับ นี่แล้วเราก็ค่อยๆเปิดน้ำเบาๆนะครับให้น้ำมันเกิดหมุนเวียนนะครับพอน้ำมันเกิดหมุนเวียนปุ๊บไข่ปลาไหลเขาก็จะได้รับออกซิเจนนะครับ เขาก็จะเกิดเป็นตัวอ่อนขึ้นมานะครับเนี่ยถ้าเราสังเกตมองดูดีๆนะครับมันจะน้ำมันจะ เวียนอยู่ในถังอยู่ตลอดเวลานะครับไข่เขาก็จะฟักตัวนะครับ แล้วก็เวลาที่ออกตัวอ่อนนะครับเขาก็จะออกไปทางท่อนี้แล้วก็ไปลงที่ตะแกรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับเพื่อนๆเนี่ยครับ สำหรับใครที่ สนใจ ตัว ที่ฟักไข่อาจจะ D.I.Y. นี้นะครับก็เดี๋ยวอาจจะทักกันมานะครับเดี๋ยวอาจจะจัดส่งได้นะครับเพื่อนๆครับอันนี้นะครับ นี่นะครับ ถ้าเรามองแล้วก็เป็นชุดฟักไข่ปลาไหลแบบ D.I.Y. นะครับทำเองแล้วก็ประยุกต์เอาเองนะครับก็ราคาก็ไม่แพงมากนะครับ ไม่แพงมากจริงๆนะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจอยากจะทำเองก็ดูจากในคลิปนะครับว่ามันมีอะไรบ้างนะครับเราก็ไป ดัดแปลงเอาได้เลยนะครับ อันนี้ภาพอาจจะไม่ชัดนะครับเพราะว่าตอนนี้มันค่อนข้างจะแสงน้อยเพราะว่ามันผม เช้าไปหน่อยนะครับผมพยายามจะปรับภาพมันก็จะไม่นิ่งนะครับนี่ครับ อ่ะได้มุมแล้วครับก็คือน้ำก็จะเวียนแบบนี้นะครับเวียนจากล่างขึ้นบนแล้วจากบนลงล่างนะครับน้ำก็จะเกิดการหมุนเวียนอยู่ตลอดเวลาถ้าเราสังเกตนะครับด้านล่างผมจะเติมออกซิเจนไว้เพราะว่าเพื่อเพิ่มออกซิเจนให้กับน้ำนะครับเพราะว่าน้ำนี่เป็นน้ำแบบ น้ำไม่ได้ไม่ได้เป็นน้ำใหม่นะครับเป็นน้ำเวียนทำให้แต่เราต้องเติมออกซิเจนให้น้ำเขาสะอาดอยู่ตลอดเวลานะครับ นี่ครับเป็นกลุ่มอุปกรณ์ฟักไข่แบบ D.I.Y. นะครับเพื่อนๆ ที่สามารถทำได้ด้วยตัวเองนะครับไม่มีอะไรมากมีแค่กล่องที่เราซื้อได้ทั่วไปท่อ พี วี ซี แล้วก็ ปั๊มปั๊มน้ำพุเล็กๆนะครับ ประมาณสี่ร้อยบาทนะครับปั๊มน้ำพุแต่ว่าใช้ได้นานนะครับเพื่อนๆ ปีสองปีนี่คือแบบสบายมากนะครับไม่ต้องห่วงนะครับ โอเคครับวันนี้ก็อาจจะลาเพื่อนๆไปเท่านี้นะครับภาพอาจจะไม่ค่อยดีนะครับแสงน้อยนะครับ ถึงจะเช้าแต่ว่าเนื่องจาก เอ่อแสงไม่พอเอาได้แล้วครับเพื่อนๆวันนี้ต้องขอขออภัยนะครับแสงไม่ดีพยายามจะปรับนะครับเพราะว่าหัวไฟขาดนะครับนี่ครับ ก็ถ้าเพื่อนๆ สนใจก็ลอง ลองทำดูนะครับประยุกต์ดูนะครับว่าทำแบบนี้มีอุปกรณ์อะไรบ้างเนี่ยรูปร่างหน้าตาเป็นแบบนี้เลยครับเพื่อนๆเนี่ยเนี่ย รูปร่างหน้าตาเป็นแบบนี้เลยเนี่ยโอเคนะครับก็อาจจะคลิปอาจจะห่างหายไปนานมากเพราะว่าไม่มีเวลานะครับแล้วก็ไม่ได้กลับบ้านก็จะให้พี่ชายคนเมื่อสักครู่นะครับคอยช่วยดูแลให้นะครับแล้วก็วันนี้บังเอิญ เอ่อ เดินมาปุ๊บก็เจอ หวอดปลาไหลก็เลย บอกว่าเออช่วยช่วยมาตักให้หน่อยเดี๋ยวจะอัดคลิปให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับให้วันนี้นะครับถ้าเพื่อนๆสนใจก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยแล้วก็ถ้าสนใจกล่องฟักไข่แบบ D.I.Y. ก็ทักกันเข้ามาใต้คอมใต้เอ่อวิดีโอนี้ได้เลยนะครับสวัสดีครับ